สื่อวิดีทัศน์การนุ่งผ้าแบบจีบหางหงส์ สื่อวิดีทัศน์การนุ่งผ้าแบบจีบหางหงส์ อันดับแรก ผู้แสดงจะนุ่งสนับเพลาแล้วเสริมสะโพกด้วยการนุ่งผ้าพอก ลักษณะดังนี้ครับ ก่อนจะนุ่งผ้ายกให้กับผู้แสดง ผู้แต่งจะต้องเตรียมจีบผ้าหางหงส์ไว้ก่อน โดยผู้แต่งจะจับชายผ้าทับเข้าหากันทั้งสองข้าง จับชายผ้าเสมอกัน พับเก็บซ่อนริมผ้า จับจีบทบซ้อนกันให้จีบกว้างประมาณ 3 นิ้ว จับจีบประมาณ 6-7 จีบ รีดรอยจีบเสมอกัน เย็บตรึงปลายด้ายด้านล่าง แล้ววัดขึ้นมาประมาณ 2 คืบ แล้วตรึงหางหงส์ซ่อนเงื่อนไว้ด้านใน หลังจากผู้แต่งได้เตรียมผ้ายกที่จับจีบหางหงส์ไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะให้ผู้แสดงสวมแล้วผู้แต่งจะจับจีบทบกันจนถึงชายพกของผู้แสดง หลังจากจับจีบด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผู้แต่งจะมาจับจีบด้านหลัง3จีบ โดยทบขึ้นไปจนถึงก้นกบ แล้วกลึงไว้ด้วยด้าย หลังจากจับจีบข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตีปีกจีบข้าง โดยการไล่จีบจากด้านหลังมาข้างหน้า โดยยึดจีบข้างหลังเป็นหลัก หลังจากตีปีกจีบข้างทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะมารวบจีบหน้า รีดจีบให้สวยงามแล้วลอดใต้หว่างขา แล้วใช้เชือกรัดสะเอวรัดจากข้างหลังมาข้างหน้า หลังจากผูกเชือกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแต่งจีบ โดยการไล่จีบจากบนลงล่างให้สวยงาม หลังจากแต่งจีบเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะให้ผู้แสดงกดบริเวณหน้าทับไว้เพื่อป้องกันจีบแตก แล้วผู้แต่งจะคลายเชือกเพื่อปล่อยชายผ้าหางหงส์ลงมา แล้วดึงข้างหลังให้บริเวณที่กลึงไว้ตอนแรกขึ้นไปอยู่บริเวณก้นกบของผู้แสดง แล้วผู้แต่งจะมาม้วนชายผ้าด้านหน้าให้เรียบร้อย แล้วผู้แต่งจะรวบผ้าที่เหลือให้เรียบร้อยแล้วผูกเชือก หลังจากผูกเชือกเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะตัดเชือกที่กลึงหางหงส์ไว้ออก แล้วจัดแต่งจีบให้สวยงาม หลังจากแต่งจีบหางหงส์เรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะฉีกปลายผ้าให้เรียบไปกับสะเอวของผู้แสดง ผู้แสดงจะปล่อยสลับเพลาลงมา แล้วให้เรียบไปกับสะเอวแล้วผูกเชือกทับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ